พระโสดาบันคือพระอริยขั้นต้นเนี่ยเหมือนกับว่าอยู่ระยะ infinity เลยมองไม่เห็นเลยนะต้อง
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
take limit กันไกลๆนะ
อ่าฮะ
อันนี้มนต์พระอาจารย์กล่าวว่า
อ่าฮะ
โสดาบันเนี่ย มีคุณสมบัติเป็นอย่างไรบ้างแล้วเราพอจะทำกันได้ไหมเพื่ออะไร
อ่าฮะ อ่าฮะคือโสดาบันเนี่ยคนมักจะคิดอย่างนั้นว่าโอ้โหมันคงจะไกลเกินเอื้อมแต่จริงๆไอ้ไกลไม่ไกลเนี่ยเราวัดจากอะไรมันต้องมีตัววัดใช่ไหม นั้นพอเราไปดูตัววัดของพุทธเจ้าเนี่ยพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วเครื่องวัดพระโสดาบัน คู่มือโสดาบันรวมไว้ให้แล้ว51วิธี ในการตรวจสอบตนเองว่าเป็นโสดาบันหรือยัง นั้นก่อนที่เราจะคิดว่ามันไกลเกินเอื้อมไปดูคุณสมบัติซะก่อน แล้วจะเห็นว่าโถมันอยู่แค่เอื้อมเองใช่ไหม พระเจ้าถามสารีบุตรสารีบุตรใครกันนะคือโสดาบัน พระสารีบุตรบอกว่าผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยอริมัคมีองค์8มีชื่ออย่างนั้นมีโคตรอย่างนั้นชื่อว่าโสดาบันคนชื่อเนี้ยตระกูลเนี้ยโคตรเนี้ยที่เดินตามมรรคมีองค์8เนี่ยนั่นแหละโสดาบันพระเจ้าบอกถูกต้อง เห็นนะ นั้นถ้าโยมหยิบมรรคมีองค์8ข้อปฏิบัติกายวาจาจิต8อย่าง เอาไปทำเนี่ยโยมกำลังก้าวเข้าสู่ความเป็นโสดาบัน เช่นเห็นการเกิดดับภายในจิตเวลาสุขเกิดมาดับไปทุกข์เกิดมาดับไปให้เราคอยเห็นในใจ ทิ้งความคิดอกุศลตลอดเวลาสัมมาสังกัปปะ ใช่ไหม โยมทิ้ง อกุศลการพยาบาทเบียดเบียนจะเบียดเบียนใครจะด่าใครจะฆ่าใครจะโกงใครไม่เอาเราจะไม่ทำไม่เบียดเบียนใครนะไม่แกล้งใคร เนี่ยเราปฏิบัติมรรคแปดเนี่ยโยมเรากำลังได้โสดาบัน หรือขั้นต้น <coughs> ของโสดาบันอีกอย่าง บุคคลใดมีความเชื่อน้อมจิตไป ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยง บุคคลนั้นชื่อว่าสัทธานุสารี จิตของเขาเนี่ยก้าวเข้าสู่สัมมตนิยามระบบแห่งความถูกต้องเข้าสู่ภูมิแห่งสัพพบุรุษก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่ทำแล้วเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยได้ และไม่ควรที่จะทำกาละคือไม่ควรตายก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผลคนคนนี้ไม่ควรตายก่อนได้โสดาปัตติผล แล้วก็ก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิแล้วไม่มีทางเข้าถึงนรกแล้ว เห็นนะ แค่เห็นว่าตาเราหูเราจมูกเราเชื่อมั่นเลยว่าร่างกายเราเนี่ยแก่เจ็บตายจริง ใจเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงจริงเช่นโยมเอาใจมารู้อยู่กับลมหายใจสักพักเดี๋ยวปุ๊บไปคิดอดีตปุ๊บหลุดไปคิดอนาคตเดี๋ยวปุ๊บวิ่งไปวิ่งมาใจมันวิ่งอยู่อย่างเนี้ย โอ้เห็นเลยจิตไม่เที่ยง พระเจ้าก็จิต ไม่เที่ยงเหมือนกันแปรเปลี่ยนเหมือนกันพระองค์จึงอุปมาจิตเปรียบเหมือนอะไรเหมือนลิง ลิงเปรียบเหมือนจิตเนี่ยเหมือนลิงกระโดดเกาะกิ่งไม้นั้นปล่อยกิ่งนี้จับกิ่งนั้นปล่อยกิ่งนี้ เนี่ย จิตมโนวิญญาณสามชื่อตัวเดียวกัน พระองค์เปรียบเหมือนลิง นะยังดูพระสูตรนี้ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนวานรเมื่อเที่ยวไปอยู่ในป่าใหญ่ย่อมจับกิ่งไม้ปล่อยกิ่งนั้นจับกิ่งอื่นปล่อยกิ่งที่จับเดิมเหนี่ยวกิ่งอื่นเช่นนี้เรื่อยๆไป ข้อนี้ฉันใดภิกษุทั้งหลายสิ่งที่เรียกกันว่าจิตก็ดีมโนก็ดีวิญญาณก็ดีก็ฉันนั้นเหมือนกัน ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน จิตของเราเนี่ยเกิดดับตลอดที่เรานั่งอยู่เนี่ยจิตก็ยังเกิดดับเกิดดับเกิดดับเดี๋ยวโยมไปคิดนี่ นั่งอยู่ในห้องเนี่ยใจไม่ได้อยู่ในห้องใจมันกระโดดไปนู่นกระโดดไปนี่เจ้าบอกสำรวมจิตสำรวมอินทรีย์พยายามอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด นี่เป็นวิธีแก้ตายเลยนะ ถ้าใครอยากเข้าถึงความไม่ตายดูจิตของตนเองให้เห็นการเกิดดับ และจะเกิดปัญญาว่าจิตไม่ใช่เราแล้วโยมจะเข้าถึงสภาวะธรรมอันไม่ตายที่เห็นจิตเกิดดับอีกทีหนึ่ง เข้าใจไหม ง่ายๆแค่นี้นะ เพราะนั้นอันนี้ก็โสดาบันกลับเข้าไปดูคุณสมบัตินะ แล้วก็ไม่ยากเกินไป ศีลห้าบริบูรณ์โยม แล้วก็ อย่าหวั่นไหวในพระรัตนตรัยมั่นคงคือเชื่อมั่นในคำสอนพระศาสดา นั่นจะเชื่อมั่นยังไง โยมก็ต้องศึกษาคำสอนพระศาสดา คำสอนพระศาสดาเนี่ยตรวจได้ด้วยตนเองไม่ต้องอาศัยการเชื่อหรือการฟังตามๆกันมา เช่นว่าอะไรเช่นว่า โยมเคยไปเดินห้างซื้อเสื้อมาใส่ไหม เคยใช่ไหม โยมผู้ชายเคยไหม เคยใช่ไหมนักศึกษาเคยกันทุกคนเนาะ <laughs> ทำไมโยม ไปเดินห้างเดินร้านค้าเห็นเสื้อต้องหลายตัว ไม่เอาอยากได้เสื้อตัวนี้เพราะอะไร เพราะอะไร โยมบอกว่าชอบหรือพอใจ มีใครว่าโยมคุณยายคนนี้โกหกไหม ไม่มีเพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าโยมก็เหมือนกันใช่ไหมมีใครซื้อเสื้อไม่ชอบมาใส่มาเกลียดเกลียดซื้อมันซะหน่อยแพงก็แพงตัดใจวะใช่ไหมไม่มีแสดงว่าทุกคนต้องพอใจมาก่อนใช่ไหม แล้วก็เกิดความอยากได้ เสื้อตัวอื่นไม่เอาฮะฉันเอาตัวนี้แหละเห็นนะ เวทนามาก่อนใช่ไหมคือพอใจมาแล้วเกิดความอยากใช่ไหม แล้วถ้าอาตมาถามโยมต่อนะ ว่าก่อนโยมพอใจเกิดเนี่ยอะไรเกิด ผัสสะ โยมก็บอกผัสสะ มีใครบอกอย่างอื่นไหมก่อนโยมพอใจไอ้เสื้อตัวเนี้ย อะไรเกิดก่อน นึกออกไหม
ก็ต้องตามองเห็นก่อน
ตามองเห็นถูกต้องเลยสองท่านนี่ตอบเหมือนกัน ตามองเห็นก็คือผัสสะนั่นเอง ผัสสะทางตาต้องมีลูกตาต้องมีเสื้อถูกต้องไหม เดินโยมเดินหลับตาซื้อเสื้อได้ไหมไม่ได้นะอาจจะได้ซีดีมาฟังหูยังอยู่ไม่ได้เดินอุดหูนะ เสียงเข้ามาปุ๊บเพลงนี้เพราะเหมือนกันนะก็ซื้อได้เห็นนะผัสสะกระทบปั๊บใช่ไหม เกิดพอใจเกิดความอยากพระเจ้าตรัสเรื่องนี้มา 2,000 กว่าปีแล้ว ว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ย ถ้าผัสสะเกิดเวทนาจะเกิดตัณหาจะเกิดและอุปทานจะเกิดจ่ายเงินซื้อเสื้อฉันแต่ก่อนเสื้อห้างใช่ไหม เสื้อห้างหายโยมไม่ทุกข์นะเสื้อโยมหายโยมทุกข์ใช่ไหม เสื้อฉันหายอ่ะเนาะ มีของฉันละไอ้เสื้อก็ไม่รู้มันของใครอ่ะเนาะแต่เราเนี่ยเข้าไปยึดมันอุปทานเห็นนะ เราตรวจคำสอนนี้ได้ คำสอนที่ตรวจได้ด้วยตนเองนั่นแหละเรียกว่าเป็นปัจจตังคือมันรู้เฉพาะตนเองได้ ไม่ต้องอาศัยการเชื่อหรือการฟังตามๆกันมาเรียกว่าเป็นสิกขีปูโตเป็นพยานในตนเองได้ เวลาคนอื่นบอกไม่จริงไม่จริงอ่ะของฉันเป็นอย่างนี้แน่นอนฉันเชื่อเพราะว่าพิสูจน์แล้ว และโยมคิดว่าฝรั่งเป็นไหมเป็นแขกเป็นไหม เป็นจีนเป็นไหมเป็นเพราะอะไร เพราะเขามีลูกตามีหูจมูกลิ้นกายใจผู้เจ้าเรียกผัสสายตนะทั้งหลาย6ประการ ถ้าเขามีผัสสะ6ประการมีตาหูจมูกลิ้นกายใจมีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะสัมผัสแล้วก็ธรรมารมณ์ ทุกคนจะมีอาการนี้เหมือนกันหมด นั่นคือศาสดาของเราเนี่ย เป็นนักวิทยาศาสตร์สุดยอดของนักวิทยาศาสตร์เห็นกระบวนการทำงานของจิตกับรูปนามเกี่ยวพันกันยังไงอธิบายออกมาหมด เป็นอย่างนี้ นี่คือสายปฏิจจสุบาทวงรอบการเกิดของสรรพสิ่งในโลก สรรพสิ่งในโลกเนี่ยเกิดมาเพราะอย่างนี้มีเหตุในการเกิดและมีเหตุในการดับเกิดมาเพราะอะไรดับไปเพราะอะไรจะบอกไว้หมดไปดูสายดับลองดูสายดับนี่คือสายดับ ความตายจะดับไปได้เพราะอะไรเพราะการเกิดดับอย่างนี้ เห็นไหม นั้นสัจจะความจริงเหล่านี้มีมา 2,000 กว่าปีแล้วใช่ไหม ผ่านมา 2,000 กว่าปียังเหมือนเดิมใช่ไหม เห็นไหม ธรรมะนี้จึงถูกเรียกว่าอากาลิโกถูกต้องตรงจริงไม่ถูกจำกัดด้วยกาลเวลาเห็นไหม ผ่านมา 2,000 กว่าปีจิตมนุษย์ก็ยัง วิ่งไปตามเหตุปัจจัยนี้เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเลยเทคโนโลยีจะไปขนาดไหนก็ตาม พระเจ้าเข้าไปค้นพบสัจจะความจริงที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาอากาลิโก นี่คือลักษณะของธรรมะ ของพระศาสดาของเราคือความจริงเหมือนเป็นนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งนั่นเอง ที่เห็นความจริงตรงนี้และเข้าถึงความไม่ตายได้แล้วบอกความจริงตรงนี้ใครเห็นเนี่ยคนนั้นจะได้ความ ไม่ตายคืออมตะธรรม นั่นนี่คือสุดยอด โยมลองดูสิว่าอย่างเนี้ยสายดับเนี่ย ชรามรณะเนี่ย มันจะดับไปได้อย่างไร โยมว่า ทำยังไงจะไม่ให้แก้วใบนี้แตก ทำยังไงจะไม่ให้แก้วใบนี้แตกรู้ไหม อะไรนะ โยมเขาบอกต้องไม่มีแก้วถูกต้อง <laughs> เอาวางไว้เฉยๆมันก็แตกนะเพราะเมื่อเราใส่เวลาเข้าไปจับพันปีหมื่นปีแสนปีแตกแน่นอนใช่ไหมอาคารขนาดเมืองราชคฤห์ใหญ่โตยังเหลือแต่ป่าภูเขาหมดบ้านเมืองหายไปหมดเลยใช่ไหมแค่ 2,000 กว่าปี นั้นแก้ว มันแตกแน่นอนเพราะอะไรเพราะมันมีการเกิด เกิดจึงเป็นเหตุให้นำไปสู่ชราและมรณะ กาลเวลา จึงมีขึ้นเพราะนั้นระบบของเวลามีเพราะสรรพสิ่งมีการเกิดพระเจ้าเรียกอุปาโทปัญญายติ ถ้าใครไม่อยากอยู่ในระบบของเวลาอย่าเกิดนะเข้าใจไหม ต้องดับการเกิดให้ได้นี่ พระเจ้าบัญญัติตรงนี้อุปาโทปัญญายติมีการเกิดปรากฏเมื่อเกิดปรากฏปั๊บเนี่ยสัจจะที่ตามต่อมาคือวโยปัญญายติมีการเสื่อมปรากฏ เห็นนะและเมื่อเสื่อมแล้วไม่ได้หยุดเสื่อมนะ จะมีข้อที่3ต่อมาทิฏฐสะอัญญถตังปัญญายติเมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏคือมันจะเสื่อมเรื่อยๆสิ่งใดที่เสื่อมเรื่อยๆโยมประเมินได้เลยว่ามันจะต้องเป็นอะไร มันจะต้องหมดไปโอ้โหโยมตอบถูกหมดเลยสุดยอดมาก เยี่ยมเลยเนี่ยใช่ไหมคือมันจะเดินไปสู่ความดับใช่ไหมสิ่งที่เสื่อมเรื่อยๆเนี่ยเราประเมินได้เลยว่ายังเห็นก้อนน้ำแข็งก้อนหนึ่งแล้วมันละลายตลอดเวลาใช่ไหมมันต้องหมดไปแน่นอนเลยเพราะฉะนั้นพระสูตรนี้จึงไม่พูดเรื่องความดับเห็นนะแต่บอกว่ามีเกิดเสื่อมและเสื่อมเรื่อยๆแต่อีกพระสูตรหนึ่งจะพูดเรื่องเกิดแล้วก็ดับไม่พูดเรื่องเสื่อม เพราะสิ่งใดที่ดับก็ต้องรู้แล้วว่ามันต้องเสื่อมเห็นไหม พระสูตรอริยสัจสี่ไง เกิดคือสมุทัยนิโรธคือดับเห็นนะ สัจจะความจริงคือกองทุกข์และวิธีเข้าถึงความดับคือมรรคนะนี่คืออริยสัจสี่ แต่นี่คือตัวอาการของอริยสัจสี่ เพราะนั้นวิธีบอกความจริงของอริยสัจสี่ธรรมชาติฝ่ายเกิดดับเนี่ย จะมีการบอกหลายแบบมีบอกเกิดกับดับ ส่วนอันนี้จะบอกเกิดเสื่อมเสื่อมเรื่อยๆและที่สุดก็ดับอีกอันจะบอกเสื่อม ดับและเป็นอนัตตาไม่พูดเรื่องเกิด พูดเรื่องเสื่อมเลยเพราะสิ่งที่เสื่อมต้องผ่านการเกิดแน่นอนอยู่แล้วถูกต้องไหม พระเจ้าเก่งไหมเพราะนั้นเมื่อเอาพระสูตรทั้งหมดมาผสมกันปั๊บจะเห็นว่าเกิดเสื่อมเสื่อมเรื่อยๆดับแล้วก็อนัตตา นั้นสิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้นคือการมีตัวตนชั่วคราวนั่นเองแก้วใบนี้เป็นอนัตตาไหม เป็น นั้นถ้าถามโยมว่าแก้วใบนี้มีไหมใช่ไหม ถ้าตอบว่ามีก็ผิดตอบว่าไม่มีก็ผิด ตอบว่ามีเนี่ยพระเจ้าบอกมันจะไปเข้าสู่สุดโต่งของความเห็นที่เรียกว่าอัตถิตาตัวตนมี ซึ่งจริงๆแล้วมันมีชั่วคราวถ้าตอบว่าเคยเห็นแก้วแตกก็ตอบว่าไม่มีมันก็จะผิด จะเรียกว่านัตถิตา พระเจ้าจึงบอกมนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยความเห็นจะเหวี่ยงไปสุดโต่งสองข้างคืออัตถิตาและนัตถิตา แต่พระเจ้าบอก TATHAKOT ย่อมแสดงธรรมโดยสายกลางไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองนั้นคือ TATHAKOT ย่อมแสดงดังนี้ว่าเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ บอกลำดับเหตุของการเกิดขึ้นของสรรพสิ่งนี้และบอกเหตุดับไปว่าสรรพสิ่งล้วนมีเหตุเกิดและมีเหตุดับ นี่คือมัชฌิมาปฏิปทา หรือรวมเรียกคำเดียวว่าอนัตตา นั้นแก้วใบนี้เป็นอนัตตาเกิดขึ้นแล้วก็จะหายไป เข้าใจนะ เนี่ยธรรมะพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้โยม มันคือความจริงจริงๆมันคือแฟกต์มันไม่ใช่ปรัชญา มันไม่ใช่ที่ใครที่จินตนาการอะไรคิดขึ้นแต่มันเป็นการเข้าไปสังเกตความจริงของธรรมชาติ เหมือนโยมเห็นฝนตกเฮ้ฝนตกเพราะอะไรอ๋อมีเมฆพอโยมสังเกตบ่อยๆปั๊บเนี่ย ต่อไปโยมเห็นเมฆอย่างนี้มาให้ตกแน่นอนเลยเก็บผ้าดีกว่ารีบวิ่งเข้าที่พักใช่ไหม สังเกตธรรมชาติโยม เมฆมาจากอะไรมีเหตุเหมือนกันอ๋อไอน้ำไอน้ำมาไงอ๋อแดดมันส่องมาระเหยขึ้นไปมีวัฏจักรของมันหมดเลย นี่ความจริงเป็นอย่างนี้นะ นั้นโสดาบันไม่ไกลนะโสดาบันไม่ไกลนะกลับไปเช็คศีลห้าตัวเองดีๆแล้วก็มั่นคงในคำสอนตรงนี้แหละ ว่าคำสอนของพระศาสดาเนี่ยพิสูจน์ได้ โสดาบันทำแค่นี้ง่ายๆนะ